ซอยไตมาบ่มันนะ ไตกับไส้มันบ่
แม่น
โอ้ เอาลงมาเลยตอนนั้น
นี่แหละ
ตับมันตัวนี้ฮะ กูซอยไว้พอดี ตัวกูกินครับ ตับมันทุกคน คือบ่อยากส้มมันเลยวะ
บ่ส้ม
ใบขามใส่อีกบ่
ใส่
บ่ใส่อีกก็ดีนะ
เอ้ย เก็บใบมะขามนะ
เอาใบมะเขียบก็ได้นะ
เอามาอีกหน่อย
เอาใบมะเขียบมา
ใบมะเขียบก็ได้นะ นี่นะ
ใบมะเขียบบ่
นี่ซอยไตกับไส้มันทุกคน สิเฮ็ดอันนี้มัน เฮ็ดจังแล้วก็เลือดแปลงใช่ปะ
แม่น
เสียนอันเนาะ อ๋อ จักรลัดมาหมอนี่ มึงมีบ่นี่ จักรลัดมาเพชรนี่
10 นะ
บ่
จักรลัดนะ
แสบตาดิวะ ดอกไฟดอกนี้ใหญ่โพด
ใส่ยอด
ปอ แต่แซ่บเลยเว้ย อยากกินข้าวแต่ตอนเที่ยงพุ้นนะ นี่ขั้นตอนซอยทุกคน ซอยถี่ๆ
แม่น
คือซอยกีนะ
แต่ว่าซ้ำนี่บ่วะ
ใหญ่ ยาวใหญ่ๆ กว่านี้ก็ได้
นี่เหรอ
ใหญ่กว่านั้นอีก โอ้ คือใบมะเขือไว้ ชิบหาย ใส่เพียงนั้น ดอกมันพร้อมนะ
เออ ใส่นะ
เอาเอ้ย ไปคิ้ว
คิ้วอะดอกหมา
ใบมันแก่นะ เพราะทำไมคิ้ว